รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
inner เต้นแรงไป
สตาร์ป๊อปเขาไม่ได้เพลงยักษ์อะไร
คน
นี้ใครคะเข้ามาเข้ามาพี่ยุเข้าไปอ่า
แม่ทำเหมือนกันเลยแม่เหมือนกว่าอีกนะแม่เหมือน
ไม่ใช่ใน ยูทูบ
แล้วใน YouTube เป็นแบบไหนคะ แบบไหนแบบไหนแบบไหน
สีสีสี
อ่า พี่ยูได้ไหมครับพี่ยูได้ไหมครับ
กี่โมงเกลกี่โมง
เออ ไม่สวยอ่ะ ไม่งั้นน้องเกลต้องเต้นนำครับทุกคนจะได้เต้นตาม
เกลเต้นตาม
อ่ะเร็วๆเราทุกคนเต้นตาม
ถ้าเกลเต้นนะเนี่ยทุกคนตรงนี้
อ่ะเต้นตามเร็วๆเต้นแอโรบิกอยู่นะบ้านอ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะ
ไม่พอใจเหรอ
ไม่พอใจแล้ว
เหมือนไม่ไม่งั้นเกลสอนใหม่เขาเต้นยังไงมันต้องมันต้องทำมือยังไงทำมือยังไงอย่าทำใจทำตาม เอาทำมือจับมืออย่างนี้อ่ะจับมือ อ่า
แม่ชมไปถ่ายรูปครับ
อ่า อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะโอเคเลยถ่ายรูปค่ะ
ข้างในมีของเล่นเยอะไหมคะ
เยอะ
แล้วมีอะไรอีกคะข้างใน
ลำบูตัวจริง
เป็นรูปร่างเป็นยังไงคะอธิบายให้ฟังหน่อย
มอลลี่ด้วย เกลเกลชอบตัวไหนที่สุดคะลูก เลือกได้ไหม
วันนี้น้องเมื่อกี้น้องบอกคุณแม่ว่าอะไรน้องอยากได้ตัวไหน มอลลี่
ชาย
ขอตัวผู้ชาย
แค่ตัวผู้ชาย
เมื่อกี้น้องบอกแม่ว่าน้องอยากได้มอลลี่ที่ใส่ชุดอะไรนะ ไม่อะไร ใช่ใช่ไหมคะ
อ่าในวันนี้พี่ชมเป็นไงครับมาร่วมเปิดช็อปใหม่
อ๋อ รูป แต่ละชั้นการตกแต่งเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
หันไปด้านหน้าหน่อยเร็วให้ทุกคนได้เห็นครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
แอบิเกล
กี่ขวบแล้วคะ
สามขวบ
เป็นไงบ้างคุณแม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
pop mart
pop mart อันไหน
เอ่อiconsiam
ใช่เพราะว่าเราก็นะเราก็ต้องสนับสนุนศิลปินไทยด้วยกันค่ะก็แล้วก็ชื่นใจด้วยที่เห็นแบบ
ตุ๊กนะฮะห้ามพลาดเลยคุณแม่เชิญ
กินไปแล้ว ยังไม่ได้กิน
ยืนยืนถ่ายรูปสวย
กินก่อนเกียวมา
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้กินอันเดียวกับเกียว อยาก
กินเลย
เข้าไป